วันนี้มาเที่ยวที่ Cosco ค่ะ
ป้าติ่งก็มานี่ก็มา
ตรงนี้เป็นขนมปัง อือหือ ของ ของกินมากมายเลยค่ะ มันก็จะเหมือนกับ บ้านเราที่เขาเรียกอะไรอ่ะ จำไม่ได้ค่ะ ขายทุกอย่างค่ะ ราคาถูกค่ะ อืม ครัวซองค่ะ ครัวซองค่ะ pia nuch กำลังหา อันที่มันเล็กหน่อยค่ะ อืม นี่ค่ะ เอาหนึ่งอัน อันนี้เป็นแผนกของหวานค่ะ
เพราะตอนนี้มันมีข้าวตัด
dessert ค่ะ เดี๋ยว ค่ะ ไหน ลองดิ เอาไหม
กินไม่หมดหรอกเหรอกินด้วยกัน
เออ ใช่ อันนี้ นี่แผนกเนื้อค่ะ นี่แผนกเนื้อ นี่ค่ะ โอ้ นี่แผนกซีฟู้ดค่ะ
อันนี้เดี๋ยวกินกับมานัสอ่ะ
ค่ะ ซื้อไปเลย
เดี๋ยวเอาแบบไหนอ่ะ มันนี่ใหญ่เกินเล็กกว่านี้ไม่มีเหรอ ใหญ่เกิน อยากได้ตาดเล็ก
ไม่มี อันนี้เป็นขายแบบใหญ่ๆใหญ่ๆเลย
อืมเราก็เอาตาดเล็กอยู่
เดี๋ยวเราไปหาเล็กๆ อันนี้เป็นพวก
กินไม่หมด
ค่ะ นี่ เนื้อที่ดีที่สุดของออสเตรเลียค่ะ แองกัน
ไก่นี่ตัวนึงหกไก่
ไปค่ะ ไปเลย เราเดินไปเรื่อยๆ วันนี้มา วันนี้มากับบอสเก่าค่ะ พามาช้อปปิ้งค่ะ
ขนมหมาจะมีเขาไปซื้ออยู่เหนือมันถูก อ่ามันมันขายบ่แพงเดี๋ยวเขาจะพาดู
ลุงเปียกำลังเลือกดูค่ะ ว่าจะเอาอะไรดี เห็นไหมคะ
แบบไหนก็ได้มันกินแซ่บให้หมด
มันเหมือน เอ๊ะ Costco มันเหมือนกับอะไรบ้านเรานะ
ไอ้อหย่างเจ้าบ้านเจ้ามันจะมีอ่ามีบัตรเข้าคือกันนะ
อ่า แมน มันไออย่างอ่ะจะลืมชื่อ
เขา เขาก็ลืมชื่อเขาเคยไป
เอ อ นี่ค่ะ อันนี้พิซซ่าค่ะ อืม ค่ะ ช้อปปิ้งไปด้วยกันเลยค่ะ
เราได้นี่แนวนี้ก็ได้ มันบ่ อ่าหมาใหญ่มันกินได้ มันจะเขียนอาดาว กิน มันบ่ ตอนสมัยชาลี่เขาให้มันกินยี่ห้อนี้
อื
นะ
ม
อืมนี่มันเขียนอาดาววนเบียร์บ่อันนี้มันรส
อ๋อ
รสไก่กับเวจี้
อ๋อมันจะมีแบบรสชาติไว้
เออมีมีไก่มีเนื้อ แล้วแต่นะปะ เออ
ถุงเท่าไหร่นี่ฉันไม่บอก
ถุงละนี่เนี่ยห้าสิบหกเหรียญ
ห้าสิบ ห้าสิบหก
ซื้อที่นี่เหรอไปซื้อที่นู่นหรือว่ายังไง
เหรียญ
ก้อนละดอก ก้อนน้อยปนุษ สิบสองก้อน ตู้เย็นกูคือว่าเต็มอยู่
เอาบอน่ะ
คึดอยู่นี่นะ
อืม
มันแซ่บเอาละ ยี่ห้อนี้ King of King made in Australia เอาเอาเอาไปชิมไม่ไปซื้อไก่นี่อีเตี้ยซื้อไก่ไปให้หมานี่เนาะ
อ๋อ
นี่มาเที่ยวในเมืองอันนี้ โอ้ยี่สิบเก้าดอลลาร์
อืม สวยสวยโอ้สีเหลืองสวยค่ะ ดูนะคะ มีทุกสีเลยค่ะ อ้าวอยากได้ สีไหนบอกเลยนะคะ สวยมาก อือหือ
วันนั้นมันมีปลาหมึกปลาหมึกที่บ้านเราเอามายำกินเล่นก็จะ
โห
อืม
ไม่เห็นมัน
มีเหรอแก้มวงแก้มวายมีบอก
นั่นแหละมัน
เออเพราะเดี๋ยวเย็นนี้ไปบ้านโมไง
ตะกี้อ่ะมันมีขายแล้วนี่ไม่เห็นละ
วะ ไม่มีไม่เอา ไม่เป็นไร
มันจะมาเป็นเล่มๆเลย
เออไม่มีไม่เอา
อ่ะมันอยากเอาของ
เสร็จแล้วค่ะ เข้าคิวรอจ่ายเงินค่ะ
ต้องถ่ายให้มันเห็นล่อสิ
กับน้องติ๊กค่ะ ดูดิค่ะนี่
ถ่ายให้มันเห็นล่อพี่ไปถ่ายอยู่หุ่น
เออ
เนาะเนาะไทยของเขา
ถ่ายอยู่หุ่นในมุมนี้ก็ค่อยลุงเปียนี่พูดพูดพูด
อ่า นี่นี่
เออ
นี่ได้ล่อพร้อมได้ค่อยกับลุงเปียน้ำ
ได้แล้วเดี๋ยว
ไปให้มันได้ล่อกับค่อยกับลุงเปีย
โอเค
ได้
นอนค่ะ
อืมได้แล้วค่ะ
โอ้ยกะ
มารอค่ะ เห็นไหมคะ บ้านนอกเข้ากรุงค่ะ ซื้อของเยอะแยะเลย พี่ติ๊กพามาซื้อของค่ะ นี่ได้เยอะเลยค่ะ มีทุกอย่าง นะคะ ป้านุชนึกออกแล้ว เหมือนแมคโครเมืองไทยค่ะ
ใช่แมคโครเมืองไทยนั่นแหละ
ใช่ นึกออกแล้วค่ะ
เราอ่านแล้วเขาจะไม่
โคช่องโคช่อง
เจียวแบบ
อันนั่นแหละอันซิปล็อกก็ได้
สิบบาทมาแล้วมากินด้วยกันมามามา อันนี้
ที่มันที่มันไปอกขายร้านอาหารนะมันนั่ง
อันนี้ก็ถ้าได้สิบกระดาษ
อันนี้ก็สิบ
อ่ะ
ประมาณ
บาท
อืม
นะ
มีราคา
อย่านำไรเลยนะมากินมามากินด้วยกันใครติเล่นะ
สิบสองดอล
ซาลาเปาซาลาเปาซาลาเปาอันนั้นข้าวหมากินไม่ได้อันนี้ก็มากินด้วยกัน
<laughs> ซาลาเปา อันนี้อันนี้ อาหารมาสิบบาท
กินด้วยกัน
มากินด้วยกัน นุ่มเปล่า
สิบสองบาท
นุ่มเปล่าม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 า
สิบสองดอล
ลอยแรงเหรอลอยแรงเหรอ
ร้อยร้อยจังอู้ร้อยจังอู้นี่ แล้วก็นี่ อันนี้กี่บาทเนี่ยอันนี้ยี่สิบสี่บาท
โอ้ยน้ำน้ำรั่ว
ยี่สิบสี่บาทมามามากินด้วยกันมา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  เนี่ยแค่นั้นแหละครับ
แล้วใครซื้อมะนาวนี่
ใช่
นะ
ฮะ
เล็กน้อยนะมันกิน
คนป้ามา
ไรมัน
เลมอนอยู่ห้าง